สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน ลาวพัฒนา จับชุดมาให้นะครับ ใบนี้ สามตัว สี่หาง นะ หลักร้อยนะครับเอามาให้หนึ่งตัวเท่านั้นหลักสิบนะสองตัวหลักหน่วยสองตัว นะครับ สองตัวมาหนึ่งตัวสองตัวมาหนึ่งตัวนะครับผม ที่เข้ามามันก็หลายงวดกว่านี้อยู่นะครับเอามาให้ชมนะ สามงวดสำหรับสูตรนะครับเดี๋ยวถ้ามันเข้าจะเอาให้ชมนะครับผม วัน จันทร์นะครับ ก็จะได้ตามนี้ครับพี่น้อง จับชุด จับชุดได้สามชุดตรงๆนะครับสิบสองมกราคมนี้ นะชอบผ่านนะครับชอบจัดไปนะครับชอบจัดไป ไม่ชอบก็มองผ่านเฉยๆนะครับพี่น้อง อ่ะก็ขอให้โชคๆมันๆกันทุกคนนะครับ ปีใหม่แล้วปีใหม่แล้วนะ เอาจังๆสักงวดนะครับผม ศูนย์ ห้าหกเป็นยังไงครับพี่น้อง มักบ่มักตัวใดครับจัดเลยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับผม